ใครเป็นคนขี้ร้อนเหงื่อเยอะนอนแล้วเหนียวเหนอะหนะตัวเหม็นไม่สบายตัว นวัตกรรมใหม่ล่าสุดค่ะหมอน Charcoal Soft จาก Zen Pillow ไม่ได้ทำสีดำมาเท่ๆเฉยๆนะคะ
ไม่
มันมีเทคโนโลยีอยู่ในนั้นขออึ้งกับขนาดหมอนก่อนใหญ่อ้วนสะใจมากแม่
ขอ
ตัวใหญ่ตัวเล็กนอนหมอนต่ำหมอนสูงถนัดนอนหงายนอนตะแคง
ถ
ปรับจำนวนไส้หมอนให้พอดีตัวได้เลยค่ะเริ่มต้นเนี่ยให้มาแน่น
ค่ะ
ๆอยู่แล้วนะคะ แต่ก็ให้ถุงเติมมาเผื่อด้วยอีกไส้ด้านในพิเศษไม่เหมือนใครค่ะ
อีก
เป็น memory foam ผสม charcoal จากไม้ไผ่ละเอียดแล้วก็ผสมกับใยไมโครไฟเบอร์แบบนุ่ม
ตัด
two in one ไปเลยค่ะ ได้ทั้งความนุ่มเด้งรองรับแรงกดได้ดี charcoal ดูดซับความชื้นลดกลิ่นอับมี
มี
Silver Tech ช่วยยับยั้งแบคทีเรียแค่ไส้หมอนก็อลังการแล้วนะตัวปลอกสีดำเนี่ยก็ทีเด็ดค่ะ
แค่ ตัว
เป็นผ้าลื่นๆ เย็นๆ ที่มีความสบายผิวมากแม่ เอาไปกอดก็ฟินมากค่ะตัวสีดำเนี่ยเป็นปลอกหมอนอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
ถอดซักได้ไม่ต้องใส่ปลอกหมอนเพิ่มอีก นอนแล้วจะให้ความรู้สึกเย็นไม่เหนียวเหนอะหนะค่ะ เหมาะกับคนขี้ร้อนมากๆ มีคุณสมบัติกันน้ำซึมเข้าด้วยนะคะ ใครนอนน้ำลายยืดก็จัดไปค่ะ คุณสามีเห็นแล้วมาลองบ้างรู้สึกเหมือนจะโดนแย่งเลยค่ะคุณสมบัติตามนี้ต้องของแท้จาก
ค่ะ ค่ะ
Zen Pillow นะคะ จิ้มตะกร้าเลย
ค่ะ